คนวันนี้ ไม่ได้ทำคลิปกันนานเลยนะครับ เนื่องจากว่าผมเป็นหวัดแล้วก็ช่วงนี้ก็กำลังสอบนะครับ วันนี้ก็ปิดเทอมแล้วแหละแต่ช่วงนั้นผมก็ติวสอบนะครับ หนักเลย ก็เลยไม่ได้มาทำคลิปนะครับ อันนี้ก็ สอบเสร็จละ ทำคลิปได้มีเวลาว่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ Plants versus. Brainrot นะครับ ผมก็เล่นมาก็ค่อนข้างที่จะนานอยู่นะครับ อืม แต่ไอเงินผมมันบั๊กนะผมนั้นไม่ขึ้นนะมันเป็นศูนย์วิ ศูนย์บาทต่อวิ แต่มันก็ขึ้นนะเนี่ย อันนี้อันนี้ให้เท่าไหร่ทีละห้าหมื่นสองนะครับ อันนี้สามหมื่นเก้า แล้วก็ผมมีเอเจ้าหกเจ็ดหรือว่า six seven อยู่สองตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะมา rebirth ก่อนนะครับ ต้องใช้ Baby Carrot แล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ โรสเกลิโตส นะ น่าจะ ใช่ นะป่ะ rebirth กัน ผมเอารหัสสำรองมาแป๊บนึงนะครับ เหมือนต้องใช้สองรหัสนะในการ rebirth หรือว่าจะ rebirth ไปเลยก็ได้แหละแต่มันรหัสเดี๋ยวตัวมันจะหายนะครับ มันไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ นะครับหรือว่าสำหรับคนที่ไม่มีรหัสสำรองนะครับ ก็ ฝากตัวไว้กับเพื่อนก็ได้นะ นะครับแต่ว่า นั่นแหละ เพื่อนก็อาจจะบิดเราก็ได้นะ เราก็ต้องมีรหัสสำรองไว้ก็จะดีกว่านะครับผม อืม ผมสมัครรหัสแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมไปเอารหัสสำรองมาก่อนแป๊บนึงครับ ครับผมก็ได้เอารหัสรองเข้ามาแล้วนะครับผม นี่ก็จะเป็นรหัสสำรองผม นะครับ มันไม่โหลดอ่ะ อืมอืมโอเครหัสสำรองโหลดแล้ว รหัสสำรองผมตอนนี้ก็จะเป็นตัวที่ผมหาได้นะ ก็เลยเอามาใส่ไว้ แต่ก็จะมี secret เยอะอยู่นะ ผมแต่ผมยังไม่ค่อยได้เข้ารหัสสำรองเลย โรตาเลโทสเนี่ย พวกอะไรเนี่ย นี่ แมกมา เร็ว อืม ผมมีมังกรทอง ที่ไม่ได้ใช้อยู่นะเดี๋ยวนะหาก่อนนะ ว่ามีกี่ตัว มังกร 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 มีกี่ตัวนะ ถ้าไม่มันให้วิละเจ็ดพันใช่ไหม แต่ส่วนผมอะไอแต่ไอตัวผมอะ น้อย น้อยสุดก็คือเท่าไหร่นะ น้อยสุดก็คือหมื่น หมื่นกว่าๆเลยแหละ มันก็เลยใช้ไม่ได้นะ มังกร อีกไหมมีอีกไหม มีแค่สามตัว อืม ผมแจกสามคน สามตัวสามคนเลยนะ ผมแจก สามคน นะครับ พิมพ์ชื่อตัวเองมานะเดี๋ยวผมจะไปเลือกนะครับเดี๋ยวผมจะแจกในคลิปต่อไปนะครับ พิมพ์ชื่อมาเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการรับนะครับ พิมพ์ในคลิปต่อไปนะครับ พิมพ์ชื่อเรามานะครับ สำหรับผู้โชคดีสามคน มังกรทองนะครับวิละเจ็ดพัน เจ็ดพันห้า เจ็ดพันห้า เจ็ดพันสองนะครับ ประมาณนี้แหละ สามคนนะครับ ฝากไว้กับรหัสนี้กัน ผมฝากไว้กับรหัสนี้กันนะ สำหรับเจ้ามังกรน้อยสามตัว นะครับ <coughs> เราไม่รีเบิร์ตก็ได้หรอกวะไม่เป็นไร วันนี้นะครับเราจะมา ดูอีเวนต์ใหม่นะครับ ตรงนี้ แต่ผมทำไปแล้วแหละสามรอบนะครับ นี่มันจะได้ไอ้ย่อไอ้ตัวนี้นะครับ เป็นพืชนะครับ ดีมากนะครับ ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวซีดเนี่ย นะครับ ดีมาก เนี่ย ตัวนี้ตัวนี้นี่ตัวนี้ตัวนี้ นี่วีละสามสามสาม อันเนี้ยห้าหมื่นหนึ่งเลยนะ ใช่ไหม เนี่ย ห้าห้าหมื่นหนึ่งเลยนะ ถือว่าเยอะมากอะ ถ้าเป็นตัวใหญ่อะทุกคน ถือว่าสำหรับสายฟรีก็ง่ายนะ แต่ถ้าสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ มันจะยากก็คือมันต้องใช้ตัวพิซซ่านะครับ เป็นขั้นสุดท้ายนะครับ ถึงจะได้ มาเรามาทำกัน นะครับ นี่ เอาไอ้ตัวนี้ มานี่ แล้วก็ใช้อดกาเล่ ผมทำไปแล้วแหละสามครั้งนะ ก็เลยรู้ก็เลยฟาร์มตัวไว้เลย ว่าต้องใช้ตัวไหนบ้างนะครับ <coughs> ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบายนะ อดกาเล่อดกาล่า มีไหมเนี่ย หรือว่าต้องฟาร์มเพิ่ม อ่ะ มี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  แล้วก็ตัวนี้ มีอยู่นะจำได้ ใช่ไหม หรือว่าหมดแล้ว ใช้ไปเยอะอยู่นะ เดี๋ยวหมดแล้ว นี่ยังมีอยู่ยังมีอยู่ นี่ ต่อไปก็ติปปี้ต๊อปปี้ มีอยู่ ต่อไปก็ระเบิดไมโครอะไรไม่รู้ โปโปดีโลโคโคดีโลนะมีไหม มีไหม ปมบดีโล ไม่มีนะ เหมือนจะไม่มี ใช่ไหม เดี๋ยวฟาร์มเพิ่มก่อน รอกันอีกแป๊บนึง เดี๋ยวใส่น้ำยานี่ก่อนนะ จะได้เร็วนะครับ มีอยู่ยี่สิบหกอันอะชิบ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นยังไงน้ำยานี้ มันจะทำให้ตัวออกมาไวมากอะ แล้วนะ มันออกมาถี่มากอะ เอาน้ำยา ให้ผมใช้น้ำยาอยู่นะ เออใช่ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับทุกคน เนี่ย คือตัวมันจะออกมาถี่มาก น้ำยาจลาจล นะครับ ที่รู้มาเนี่ยชื่อมัน น่าจะเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวรอก่อนนะ สักพักหนึ่งบอมดีโลโคโคดีโลลอง จะมาไหม โอ้มีอยู่ตัวเดียวเองเหรอ ใช่ไหมมีอยู่ตัวเดียวเองเหรอ มาลัมมาลาดัม มีอยู่ตัวเดียวเองเหรอ น้อยจัง ไม่เป็นไร เดี๋ยวเสร็จจากที่เดี๋ยวต้องไป rebirth นะครับ rebirth เป็นครั้งที่สี่ใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ มายัง มาไหม ไม่มา มาดีโลโคโคดีโลเหรอ ไม่มาเลยเหรอ เฮ้ย มีแต่บอมบินี่อ่ะที่มาเยอะ อืมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวปิดกันปิดกัน ปิดกันปิดกัน ไปปื้มปื้มปะตะปิมนะครับ ปลื้มปลื้มนี่ ต่อไปก็คาปูชิโน่นะครับ เลลิน่าคาปูชิโน่ ไอตัวโลมา ตัวไหนอ่ะ ตัวโลมาตัวไหนอ่ะ ตัวนี้ ชึบ อันนี้มีอยู่นะ มีอยู่มีอยู่นี่ ต่อไปคาปูชิโน่มีมีผมจำได้ นี่ ต่อไปโอตกาเล่โอตกาล่า ใช่ไหม มีใช่ไหมนี่นี่นี่ติดท้องด้วย ไปไอหมู มีนะมีนะ จำได้อยู่ว่ามี ตัวหมูตัวเนี้ย มีอยู่นะมีอยู่นะ นี่ดิ ชิปต่อไปบอมินี่กูซินี่ ไม่ต้องห่วงเรามีเยอะนะตัวเนี้ย ต่อไปตัวนี้ มันจะหมดแล้วอะ ใช่ไหม หรือยังมีอยู่อ๋อมีอยู่มีอยู่ เอาไปวมดีโลโคโคดีโล เหมือนจะหมดนะทุกคน หาเพิ่มกัน แต่ไอ้บอมมีเนี้ยมีกาแล็กติก แล้วกาแล็กติกมาเหรอ ไม่นะ มาไงเนี่ยกาแล็กติก หายากด้วย เหมือนจะไม่มีนะ บอมบาดิโลคอกโคดิโลเนี่ย เปิดไข่กัน ตัวเกลือมา เดี๋ยวหาบอมบาดิโลโคโคดิโลกันนะ เหมือนจะไม่มาทุกคนบอมบาดิโลโคโคดิโล มาละมาละมาละ มาสองตัวเลย ติดเพชรด้วย ต่อไปช้างโคโคเอเลฟันโต มีไหม มีมีมี ชิปต่อไปติปิตปี มีมีมี ต่อไปเอ้ยตัวนี้มีนะจำได้จำได้ ไอตัวอะไรอ่ะมันชื่อว่าอะไรนะ ฟิโก้คาเมโลมีมีมี ต่อไปไอกวาง ชื่อว่าอะไรนะ เฮ้ มีไหม จำชื่อไม่ค่อยได้หรอกเนี่ย แก๊งเจอร์ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันระดับอะไรอ่ะ กวางกวางกวาง ระดับมหากาพย์ mythic ไอ epic นั่นแหละ โอกาเล่ไม่ใช่ไม่ต้องการ ใช่ใช่ใช่ ผ่านผ่านผ่าน ต่อไปอันนี้มีนะจำได้อยู่ จำได้อยู่จำได้อยู่ ไอตัวเท้าเนี่ย ใช่ไหม มีอยู่นะนี่ ชึบ ต่อไปเจ้ามาดูดอง มีไหมอ่ะ มีไหมไม่มีเหรอ มาดุงดอง มาดุงดองผมมีแต่ไอตัวเนี้ยที่เขาแจกอะตอนอัปเดตอะทุกคนใครทันบ้างครับตัวเนี้ย มาดุงดองตัวใหญ่ บอสมาด้วย นะผมไปฟาร์มมาดุงน้องกันนะ เปิดรอเลย ไม่ใช่ มาดุงดองมาง่ายอยู่นะ มาดุงดอง โอเค มาแล้วมา มาดุงดอง มาแล้ว มาดุงดอง ชิป นี่ต่อไปพระเอกเราเลยเว้ยเฮ้ย เล่นตัวหายากเลย โอ้ย <coughs> โอ้ย นี่ แช่แข็งตัวสุดท้ายผมด้วย แปะ ไอ้ นี่ ปลูกพืชกัน เมล็ด นี่พืชหายากนะตัวเนี้ย เอาอันไหนออกดี อันนี้ เอาอันนี้ออกกัน อันนี้ออกก่อนนะ นี่ มีอยู่กี่อันเนี่ยที่รดน้ำผม ของน้ำสามสิบหกฟาร์มไว้ น่าจะพออยู่นะ พอไหม ไม่พอ หมดแล้ว เอไออันนี้ป่ะ ไอ water อะไรพรีเมียมอุ้ยมีสิบสองอันเลย เก็บไว้ก่อน อันนี้หายาก ไอ้นี้หายากทุกคน <coughs> ระหว่างนี้เปิดไข่รอ พืช ใช่ไหมเรามีอยู่เนาะ อ่านี่ไงเนี่ยไข่ ไข่ศักดิ์สิทธิ์นึกว่าติดนีออนด้วย ชิป นีออนนี่คูณเยอะอยู่ใช่ไหม น่าจะเยอะกว่า เนี่ย เนี่ยติดนีออนสามพันสองเลยนะ ต่อไป ไข่อันนี้ติดโกลเด้น อืมฟาร์ม ถ้าใช้น้ำยาเนี้ยคือฟาร์มแป๊บเดียวคือตัวมาเยอะมากแล้วทุกคน น้ำยาจราจร นี่ นี่หมายว่านี่ หมายว่าหมายว่า ไข่มีมติดโกลเด้น ตัวสุดท้ายไหนได้อะไรได้อะไรได้อะไร ได้ตัวเกลือมาทำไมเนี่ย ได้อะไรเอ่ย กีวีนี่มาบ่อยเกิน คือผมให้ต้องการน่ะไอ้กีวีเนี่ย อืม ใหม่อะ เอาเลย เปิดไข่เพลินๆเนี่ย ถ้าฟาร์มไว้อะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมฟาร์มไอ้เจ้าไข่ไว้เยอะแล้วมามาเปิดกัน แต่ไอ้ไข่ secret ไม่มาเลยนะทุกคนนะ ไอ้ตัวชีสผมมีอีกไหม พิซซ่า อ๋อนี่ไง เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่โอ้โหเกือบล้าน ไม่ได้เห็นนาน เท่าไหร่เก้าแสนสามหมื่นเลยนะ โอ้โห เยอะเยอะเยอะ เก้าแสนอ่ะ งั้นถือว่ามัน rebirth กันแล้วกันนะตัวนะ rebirth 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 มา rebirth กัน มา มา rebirth กัน ไอตัวนี้เก็บไว้นะ มันต้องใช้ rebirth ไอตัวสองตัวเนี่ย ผู้ชีสผมก็มีเยอะอยู่นะ เอ้ยไม่ชีสดิพิซซ่า <coughs> ก็เรียกผิดตลอดเลยเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ อันนี้สำคัญ อัน อันนี้ อันนี้ อันนี้สำคัญนะ ชึบ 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 ก่อนเก็บไปก่อน เนี่ย อันนี้ก็สำคัญ โอ้ไอตัวสำคัญสำคัญเนี่ยไปก่อนนะ เดี๋ยวหาย แครอท นี่สามตัว นี่ก็สำคัญอยู่ หมื่นสาม นะ ชึบ ต่อไปก็ มีเยอะอยู่นะ วันแล้วลืมแยกไอ้พวกตัวนี้ออกได้ไง โอ้ เอาแล้วไง งานยากแล้วไงทีนี้ เดี๋ยวหาหากัน ตัวไหนบ้าง ไม่ได้เปิดฟาร์มไว้นะ เดี๋ยวล็อกหัวใจไว้ก่อน แล้วก็สวมใส่สุดยอดก่อน ทีนี้ก็จะเหลือแต่พวก ตัวที่เราไม่ได้ใช้อ่ะ พวก secret ผมติดหัวใจไว้หมดแล้ว นะ นี่ <coughs> น่าจะหมดแล้วนะ โอเค เราไปขายกัน มันจะได้ไม่งงนะ ขายให้หมดเลย พวกเวลลอดพวกเนี้ย เก้าแสนโอ้ พอผม ไม่มีพวกนั้นก็เลยอันนี้ก็เหลือเหลือน้อยเลย นะ six seven เจ้า six seven นี้หายากละ อู้เลือดหกแสนเนี่ย แต่สวนผมก็สามารถจัดการได้นะ เจ้า six seven เนี่ย ก็ไม่ได้ยากนะ six seven เนี่ย แต่เราต้องเสียสองตัวนี้ไปอ่ะ ไม่ ไม่อยาก rebirth เลยแต่มันก็ต้องรีอะเนาะ rebirth อะ เพื่อนกันเลย วางคู่กัน นี่มา six seven นี่สำคัญนะ ขอเก็บไว้เลย นะเจ้า six seven เราเนี่ย หายาก หายาก six seven หายาก มีอะไรขายไหม ไม่มี ยังไม่ได้ mango seed เลย เหลือตัวเดียวแล้วทุกคน ตัวที่ผมยังไม่มีอะนะ ตัวดีๆ ก็คือไอ้ เดี๋ยวผมเอา secret ไปใส่รหัสนี้ก่อนนะ ถ้าเสียพวกตัว ระดับธรรมดาก็ไม่เสียใจเท่าเสีย secret ไปอะ แต่โรตาเรลิโทสนี่มันก็หายากนะ เฮ้ยแต่มันเอาไว้นี่มีเยอะเลยเนี่ย ตัวพิซซ่าเลยทุกคน แต่มันให้ตังค์เยอะนะ เก็บไว้ก่อน แต่มิสเตอร์แครอทเนี่ยผมอยากได้มากเลย เอาไว้ทำเป็นไอตัว สามไอตัวเล็กอะไอรถ แครอทอะแครอท ตัวเล็กอะชื่อว่าอะไรอะไม่แน่ใจ จำชื่อไม่ได้อะ มันต้องเอาไว้ rebirth ด้วยนะ ไอตัวแครอทสามตัวเล็กอะ มันต้องใช้มิสเตอร์แครอท มา rebirth นะ เอ้ยมาผสม กับไอ้เจ้า ตาราเรลสามตัวนะ เนี่ยตัวเนี้ย ตัวตาราเรดิโทสเนี่ย มันก็จะได้เป็นไอ้เจ้า อืม แครอทตัวเล็กสามตัวนะครับ ช่วงนี้เสียงแปลกๆ เป็นหวัดนะ ไม่สบาย ชึบ เอา secret ไปก่อน มาดุงดองนี่ก็หายากนะแต่มันคูณตังค์ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มันต้องเป็นมาดุงตัวใหญ่อะทุกคน <coughs> ชิบ เพตาร่าไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ ตัวไหนที่ไม่ค่อยสำคัญผมจะไม่ย้ายนะครับ จะเก็บไว้ แต่พวกของนี่คือมันยังอยู่นะครับ พวกของพวกอะไรเงี้ยที่เรายังมีอยู่ พวกเช่นพวกบัวรดน้ำพวกอะไรเนี่ย ยังมันมันไม่หายนะครับ มันยังมีอยู่ เวลา rebirth เนี่ยมันจะไม่หายนะ ตัวพวกเนี้ย เดี๋ยวว่าก็ดีอยู่นะ เพราะผมก็ค่อนข้างที่จะฟาร์มไปเยอะมากเลย ของพวกเนี้ย ถ้า rebirth แล้วหายนี่โหเสียใจอะนะครับทุกคน เพราะว่ามันก็ฟาร์มไว้แบบโอ้โห เยอะมากอะทุกคน เคยฟาร์มให้ร้อยกว่าอันอะ ไม่รู้ฟาร์มไว้เพื่ออะไรเหมือนกัน ร้อยกว่าอัน โอ้ secret ยังไม่หมดยังไม่หมด ไอโรตาราเลนิโทสนี่มีเยอะ หมดยัง secret นี่มีตัวบอสเชฟแลนโบ เจ็ดให้ทีละเจ็ดพันกว่าเหมือนกันนะ ให้เท่ามังกรผมอะ เพตราล่าไม่ต้องหรอก อันนี้ไม่ต้องหรอก โอ้ตัวนี้ได้ได้บอสใหม่ บอสใหม่นี้ก็หายากอยู่นะ ทำเป็นเล่นนะบอสตัวเนี้ย อู้มาดุงมาดุงเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย วันนี้มันแจกตอนอัปเดตนะครับ ค่อนข้างจะหายากนะ เพราะไม่งั้นก็เป็นตัว dupe อะ นี่นี่มาเต้แล้วนี่ ไอ้ตัวนี้ผมมีด้วยเหรอ ไม่แน่ใจ อาจจะแจกตอนอัปเดตก็ได้แต่ผมไม่เห็น มีสองตัวเลยโอ้โห <coughs> ไม่ใช่ตัว dupe นะบอกไว้ก่อน เดี๋ยวโดนแบนนะ ว่ามีจีราฟตัวนี้ด้วยโอ้ยยังโหด ไป หมดยัง ไม่มีตัวที่ไหน ตัวนี้ไม่ต้องหรอกมั้งไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ น่าจะมีแค่นี้นะตัวที่สำคัญสำคัญอะ นอกนั้นก็ไปหมดละ มา ตั้ง สี่สิบเจ็ด บี ของเรา ลาก่อนนะ แปะ ไปเลย โอ้ไม่นะ เฮ้ยมันต้องใช้อะไร rebirth อะ ไอ้โรสเนี่ยตัวนี้คือผมมีแค่ตัวเดียวมันหายากมากเลยอะ ตัวเนี้ย เป็นอลูมิเนียม ตีแล้วเท่าไหร่ล่ะ หกเจ็ดโอ้ six seven ไป เดี๋ยวไอ้เจ้าแครอท แครอทที่ให้ทีละห้าหมื่นอยู่ไหนอะอันนี้ สวย อันนี้คือตัวฟาร์มเลยนะทุกคน มันให้แป๊บเดียวอะล้านหนึ่งแล้วอันเนี้ย ให้เยอะมาก นี่ได้แล้วล้านหนึ่ง บอกแล้วตัวเนี้ยตัวแบกนะครับ The แบก The แบก <coughs> เดี๋ยวเอาไอ้สามหน่อแครอทมากันตัวหนึ่ง ผมมีอยู่ไอ้ชมรมสามหน่อแครอทอะ ใช่ไหม มีอยู่เนาะหรือว่ามีอยู่หรือว่าเหลือแค่สองละ เพราะว่า rebirth ไปแล้วตัวหนึ่ง ใช่ไหม น่าจะใช่นะ rebirth ไปแล้วตัวหนึ่ง เอาไอ้พวก secret ไว้ก่อน อืมไม่ใช่แค่ secret ดิ six seven ไปแล้ว six seven นี่ก็หายากนะ มันก็ให้ตังค์เยอะนะ six seven อะ เห็นมันอย่างเงี้ยมันให้ตังค์เยอะนะ six seven อะ อืมแล้วก่อนนะเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวงั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำคลิปเปิดไข่กัน แล้วก็สำหรับผู้โชคดีนะครับที่จะได้มังกรสามหน่อของเรานะครับ สามคนนะครับ ดูซิจะได้ใครบ้าง บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ